เรื่องของสไตล์การลงทุนบ้างนะคะ เราควรที่จะซื้อหุ้นตอนไหน ขายหุ้นตอนไหน มันจะขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนของเรานะคะ ว่าเราเป็นสไตล์ไหน ก็จะแบ่งหลักๆเป็นสามสไตล์ด้วยกันค่ะ สไตล์แรกก็คือเป็นสไตล์นักลงทุนเน้นคุณค่านะคะ หรือว่าที่เราคุ้นเคยกันก็คือสาย วี ไอ นั่นเองนะคะคอนเซปต์ของนักลงทุนเน้นคุณค่าก็คือการเข้าซื้อหุ้นเนี่ยคือการซื้อกิจการ เพราะฉะนั้นการลงทุนของนักลงทุนเน้นคุณค่าก็จะเน้นดูธุรกิจดูงบการเงินของกิจการเป็นหลัก โดยจะเข้าซื้อนะคะเมื่อราคาหุ้นนั้นเนี่ยมันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง ซึ่งนักลงทุนสายเน้นคุณค่านี้นะคะ เขาก็จะต้องประเมินมูลค่าที่แท้จริงก่อนนะคะว่าหุ้นนั้นควรมีมูลค่าเท่าไหร่ล่ะ แล้วมาเปรียบเทียบกับราคาตลาดในตอนนี้นะคะว่าราคาตลาดในตอนนี้เนี่ยมันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงหรือเปล่า และจะขายเมื่อหุ้นนั้นเนี่ยมันถึงมูลค่าที่แท้จริงที่คำนวณไว้นะคะ หรือขายเมื่อกำไรสุทธิเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง ปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนก็จะขาย หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือขายเมื่อไปเจอหุ้นใหม่ที่ดีกว่านั่นเองนะคะ ก็คือเราไม่ยึดติดกับหุ้นใดหุ้นหนึ่งนะ ถ้าเราเจอหุ้นที่ดีกว่าก็ต้องไปนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ หรือว่าต้นแบบนักลงทุนสายนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ ชาลีมังเกอร์นะคะ แล้วก็ปีเตอร์ลินนะคะ ส่วนในประเทศไทยก็คือดอกเตอร์นิเวศ อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยดีอยู่แล้ว และจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยเองนะคะ มีนักลงทุนเน้นคุณค่าที่เก่งเยอะมากๆเลยนะคะสายที่สองแล้วนะคะ ก็คือสายเทคนิค คอนเซปต์ของเขาก็คือจงเชื่อกราฟ เพราะว่ากราฟเนี่ยได้สะท้อนทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารผลประกอบการ หรือว่าปัจจัยต่างๆที่มากระทบกับหุ้นตัวนี้นะคะ กราฟมักจะสะท้อนไว้หมดแล้ว ดูแค่กราฟอย่างเดียวเลยเพียงพอแล้วนะคะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นคำนิยามนะ ซึ่งในปัจจุบันเองเขาก็มักจะดูทั้งกราฟประกอบ ดูข่าวสารประกอบบ้าง อาจจะมีการศึกษาปัจจัยพื้นฐานบ้างเล็กน้อย อันนี้ก็แล้วแต่ไปผสมกันได้เลยนะคะ อันที่สองก็คือราคาของกราฟเนี่ยมักจะเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้ม แนวโน้มที่ว่านี้ก็คือแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ขาลงหรือว่าไซด์เวย์ออกข้างนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วการที่นักลงทุนสายเทคนิคเข้าไปลงทุนเนี่ยเขามักจะนิยมเล่นในเทรนขาขึ้นมันจะง่ายที่สุดเนาะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเก็งกำไรทุกขาเลยนะคะ ขาลงก็สามารถเก็งกำไรได้ ถ้าเกิดไปเล่นฟิวเจอร์นะ เปิด short นะคะ หรือว่า sideway ก็อาจจะเล่นอยู่ในกรอบได้เช่นกันนะ อันที่สามก็คือราคาของกราฟนะคะ มักจะย้อนรอยในอดีต หมายความว่าในอดีตเนี่ยมันเคยทำ pattern แบบไหน ในปัจจุบันมันก็มีแนวโน้มที่จะทำ pattern เหมือนในอดีตนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักลงทุนสายเทคนิคนะคะ เขาก็เลยจะศึกษาพฤติกรรมกราฟหุ้นตัวนั้นๆนะคะ จากในอดีตเพื่อเอามาประยุกต์ใช้ในวันนี้ เพราะว่ามันมีพฤติกรรมที่คล้ายกันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ได้พูดไปนะคะ แนวโน้มขาขึ้นขาลงแล้วก็ sideway นะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าอันนี้ไม่ได้แบบเป็นถูกผิดนะ แต่ว่านี่เป็น basic เลยนะคะ ว่าเขาจะซื้อ แล้วก็ขายถ้าเป็นอยู่ใกล้แนวรับ จะซื้อขายเมื่อใกล้แนวต้าน แต่จริงๆแล้วมันจะมี indicator อื่นๆด้วยนะคะ ที่นักลงทุนสายเทคนิคบางคนเนี่ยเขาเอาไปประยุกต์ใช้ด้วยเพื่อตัดสินใจซื้อขายนะคะ ซึ่งสายนี้เนี่ย key สำคัญเลยก็คือว่าซื้อในราคาที่เหมาะสม แล้วก็ขายในราคาที่สูงกว่า หมายความว่าเขาอาจจะซื้อในราคาที่สูงก็ได้ แต่จะไปขายในราคาที่สูงกว่านะคะ แล้วก็ดูเทรนเป็นหลักนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะหาหุ้นในเทรนขาขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายที่สุดแล้วนะคะ ส่วนระยะเวลาในการซื้อขายก็จะสั้นกว่านักลงทุนสไตล์ วี ไอ เพราะว่าจะซื้อขายตามสัญญาณกราฟ นักลงทุนสายเทคนิคก็จะแบ่งย่อยไปอีกนะคะ บางคนก็ day trade เลยนะคะ ก็คือจบในแต่ละวัน ซื้อวันนี้ขายวันนี้เลยเป็นสาย day trade บางคนก็เป็นสาย swing trade เนาะ ซื้อขายตามรอบนะคะ ก็อาจจะเป็น หนึ่ง สัปดาห์ หรือว่าอาจจะเป็นเดือน บางคนก็เป็นสาย run trend ก็ยาวไปนะคะ อาจจะเป็นหลักเดือนหรือว่าหลักปีเลยก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ สายเทคนิคก็จะมีการซื้อขายที่สั้นกว่านักลงทุน วี ไอ นั่นเองค่ะ อันต่อมาที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นหัวใจของนักลงทุนสายเทคนิคเลยก็คือว่าต้องมีแผนก่อนที่จะเข้าซื้อขายอยู่เสมอนะคะ ต้องมีราคาในใจอยู่เสมอ ตีเส้นแล้วรู้ว่าจะเข้าซื้อตรงนี้แหละ ซื้อกี่ไม้ ขายตอนราคาไหน ขายแบ่งเป็นกี่ไม้ แล้วถ้าไม่เป็นไปตามแผน จะมีจุด cut loss หรือว่า stop loss นะคะ หรือว่าจุดตัดขาดทุนที่ตรงไหนนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างต้นแบบของนักลงทุนสายเทคนิคนะคะ หลักๆเลยก็คือคุณมาร์ค มิเนอร์วินีนะคะ แดนแซนเจอร์นะ แล้วก็จอร์จโซลอสนะคะ ใครชื่นชอบสายนี้สามารถไปศึกษาต่อได้เลย และสายสุดท้ายสายที่สามนะคะ สายนี้เป็นสายผสมแล้วนะคะ ระหว่างสาย วี ไอ แล้วก็สายเทคนิคเขาเอามาจับ match ผสมกัน เอาข้อดีของสองสายนี้มา match ผสมกันนะคะ สแกนหุ้นก่อนโดยดูพื้นฐานเป็นสาย วี ไอ ใช่ไหมคะ แต่จังหวะในการซื้อขายเนี่ยจะใช้สายเทคนิคในการตัดสินใจซื้อขายก็คือดูกราฟเพื่อหาจังหวะในการเข้าซื้อแล้วก็ขายนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนักลงทุนนะคะของสายนี้ก็คือคุณวิลเลียมเจโอนิลนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นคนคิดค้นนะคะ เครื่องมือสแกนหุ้นที่ชื่อว่า CanSlim ด้วยนะ ซึ่งมีอยู่ใน Settrade ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปดูกันต่อได้นะ เขาจะคัดกรองหุ้นเลยว่าหุ้นที่ผ่านเงื่อนไข Hybrid CanSlim นี้นะคะ มีหุ้นตัวไหนบ้างในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะคะ ทดลองดูนะคะว่าเราเหมาะกับสายไหน แล้วก็มา mix ทำให้เข้ากับตัวเองจะดีที่สุดนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ